สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาดาวประจำใจหรือว่าดาวประจำชีวิตก็ตาม แน่นอนว่าคนพฤษภส่วนใหญ่นั้นจะเป็นนักบริหารเงิน เป็นนักจัดการเงิน เป็นนักการเงิน ชอบเงิน เป็นนักรัก เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นคนที่มีบุคลิกดี รวมถึงเป็นคนที่ใจอ่อนด้วยเช่นกันชาวพฤษภส่วนใหญ่จะหวงของรักของซ่อมของไม่ทิ้งของเก็บของไว้ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กก็ยังเก็บไว้ไม่ทิ้งกันนะคะ คนที่พฤษภรักก็เช่นกัน เขาก็จะรักมากหวงมากเช่นกัน พฤษภนั้นค่อนข้างเป็นคนง่ายๆ ซื่อตรงไม่เจ้าเล่ห์ใส่คนอื่น แต่ก็เป็นคนดื้อดึงพอตัวรวมถึงว่าในเรื่องของความรักก็ขี้หึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดแบบเน้นๆเจาะลึก ชาวพฤษภจากอ่านคนผ่านดาวอ่านเขาจากลัคนาราศีพฤษภกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภและคนที่สนใจจะเข้ามาฟังลักษณะบุคลิกและก็นิสัยของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภก็คือช่วงเวลาเกิดของคุณเน้นว่าเป็นเวลานะคะว่าเกิดกี่โมง แล้วก็นำไปผูกดวงหาลัคนาอย่างง่ายที่สุดแต่มันอาจจะมีผิดผิดเพี้ยนๆบ้าง ก็ไปดูตามตารางที่แอดมินลงไว้ใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า ถ้าใครไม่ทราบก็ไปดูที่ลิงก์ใต้ชื่อช่องนะคะเข้าไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าเลย แล้วก็ดูที่ status แรกนะคะ ส่วนราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ลัคนาราศีพฤษภนั้นคุณเป็นลัคนาราศีธาตุดินนะคะ ก็จะดูเหมือนกับเป็นคนสงบเงียบนิ่ง คือเหมือนแผ่นดินน่ะ นิ่งๆเย็นๆ แล้วก็ชอบความเย็นและชอบความสงบด้วย ชีวิตต้องการเรื่องแบบนี้ค่ะ ต้องการความสันโดษ ต้องการความธรรมชาติ ต้องการความร่มเย็น แต่ชาวพฤษภมักจะไม่ได้อย่างใจ เพราะว่าวิถีชีวิตหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก จะเต็มไปด้วยความที่ต้องต่อสู้กว่าจะได้มา สิ่งที่เป็นที่สุดในที่สุดในที่สุดที่ชาวพฤษภอยากมีอยากได้มากที่สุดก็คือบ้านและที่ดินที่เป็นของตัวเองจริงๆ ด้วยความที่เป็นลัคนาราศีธาตุดินเนี่ยชาวพฤษภก็จะเป็นบุคคลที่เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าค่อนข้างปรับตัวเก่ง วิ่งชนกับเรื่องราวต่างๆ เหมือนกับลักษณะของลัคนาคือเป็นรูปวัวกระทิงเห็นไหมคะ อดทนเก่งอึดถึกทนสู้ได้ทุกรูปแบบ แล้วก็ เป็นเหมือนดินที่เป็นราศีของธาตุคุณก็คือพฤษภเนี่ยเหมือนกับแผ่นดิน คิดดูสิคะว่าภาระของแผ่นดินนั้นต้องเยอะขนาดไหน เรียกว่าแบกรับทั้งความสวย ความสุข และความสมมุติต่างๆ บนดินบนโลกใบนี้ไว้ทั้งใบนั่นแหละค่ะ แต่ด้วยความที่ดาววาสนาประจำตัวประจำใจของคุณเนี่ยเป็นดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ พฤษภส่วนใหญ่จะค่อนข้างหน้าตาดี มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสุภาพ มีเขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์ แต่ว่าพฤษภก็จะดื้อแบบไม่หยุดยั้งเหมือนกัน ในลักษณะของวัวกระทิงเห็นไหมคะ มีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ชอบที่จะพุ่งไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วย ไม่ค่อยมีใครขวางเขาไว้ได้ทัน พฤษภนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวงของ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่เป็นของคุณ ชาวพฤษภจะเก็บหมด ไม่ว่าจะเป็นของเป็นคน ถ้าเป็นคนพฤษภก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวงแฟนน่ะ หวงคนรัก หวงมากๆด้วย ดวงตานั้นน่ะจะต้องจ้องมาที่พฤษภคนเดียว อย่าทำให้รู้สึกระแวงระวัง อย่าทำให้รู้สึกโกรธในเรื่องนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันจะ เหมือนพังไปเลยอ่ะ มันก็ต้องทะเลาะกันแรงๆนะคะ นับได้ว่าเป็นลัคนาราศีที่แอดมินยกให้เป็นที่หนึ่งในเรื่องของความหึงหวงเลย ทีนี้ เหมือนที่แอดมินพูดเสมอๆนะคะ ว่าคนเรานั้นไม่สามารถแบ่งออกได้เป็นแค่ 12 บุคลิก 12 ลัคนาเท่านั้น พฤษภบางคนอาจจะไม่หึงแฟนเลย เป็นไปได้ว่า ดาวประจำตัวของคุณนั้นไปอยู่ในลัคนาอื่น ไม่ได้เป็นเกษตร แต่ถ้าชาวพฤษภมีดาว ชาวพฤษภนั้นมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวใช่ไหมคะ แล้วมีดาวศุกร์อยู่ที่ลัคนาเกิดเป็นเกษตราธิบดีด้วยก็แน่นอนว่า คุณจะขี้หึงขี้หวงมาก แต่ถ้าดาวศุกร์ของคุณนั้นตอนเกิดไปอยู่ที่ลัคนาราศีตุลคุณก็ค่อนข้างมีเหตุมีผล ไปอยู่ที่ในลัคนาราศีมังกรก็ค่อนข้างที่จะเงียบนิ่งเวลาที่โกรธเวลาที่หึงอะไรในทำนองนี้ค่ะ ทีนี้ด้วยสัญลักษณ์ของพฤษภที่เป็นวัวกระทิงเนี่ย แน่นอนความบ้างานก็มา ความชอบทำงานก็มี อะไรก็ตามที่ทำแล้วได้ผลตอบแทนพฤษภเอาหมด เอามาทำอะไรคะ เอามาเก็บออมหอม เก็บหอมรอมริบ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรียกว่าพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่ ไม่มีทางยอมแพ้เลย ถ้าทำเราได้เงิน เอา เผลอๆงานไม่ได้เงิน ทำ พฤษภนั้นเป็นคนที่ชอบรับอาสา มีความสุขในสิ่งที่ทำและเป็นประโยชน์ เกิดประโยชน์ เรียกว่าต่อให้ทำหัวไม่วางหางไม่เว้นน่ะ แต่ถ้ามีคนชื่นชม ทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วเป็นประโยชน์ให้กับผู้คน คุณจะทำมันอย่างหัวหกก้นขวิดเลยทีเดียว ทีนี้ดาวประจำลัคนาราศีของคุณเนี่ยคือดาวพระศุกร์อย่างที่แอดมินบอกใช่ไหมคะ แน่นอนชาวพฤษภนั้นนอกจากเรื่องสวยงามแล้วคุณชอบเรื่องเงินเป็นอย่างมาก ชอบสมุดบัญชี ชอบเล่นหุ้น ชอบดูเงินมันเพิ่มสูงขึ้น ชอบสะสมเงิน ชอบเก็บเงิน หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แต่การหาเงินและเก็บเงินนั้นชาวพฤษภจะไม่ไปหลอกลวงเอาใครมา เอาของคนอื่นมานะคะ เพราะว่าชาวพฤษภนั้นเป็นคนใจอ่อน และบางทีไอ้ที่เก็บหอมรอมริบมาเนี่ย มันหมดไปหายไป เพราะว่าโดนคนใกล้ๆตัวคนรอบๆตัวนี่แหละมาหลอกเอาไป มาบอกว่าเป็นทุกข์อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคุณก็ให้ไป หรือว่าให้ยืมไป อะไรที่กระเม็ดกระแหม่มา เก็บหอมรอมริบมา อาจจะต้องสูญเสียไป เพราะคนที่คุณรัก เพราะครอบครัวบริวารที่คุณดูแล เรียกว่าถ้าคนพวกนี้ต้องการเท่าไหร่เท่ากัน นะคะ ให้ตลอดเวลา พฤษภจะเป็นคนที่ให้คนรอบๆข้าง ให้คนที่ตัวเองรัก แล้วก็ชอบมองดูว่าพวกเขามีความสุข เนี่ยเป็นความสุขของชาวพฤษภ ดังนั้นพฤษภจะเกิดเหตุการณ์ประมาณว่า หนี้สูญอยู่บ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบไม่เคยเข็ดเลย คนพฤษภนั้นรักสวยรักงาม รักความดูดี เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวไงที่แอดมินบอกใช่ไหมคะ นอกจากเรื่องเงินก็มีเรื่องความสวยความงาม เรื่องความมีเสน่ห์ ก็ ส่วนใหญ่คนดังในวงการบันเทิงไปดูนะคะ ส่วนมากดาวประจำตัวดาวประจำใจของเขาจะเป็นดาวพระศุกร์กันแทบทั้งนั้น กับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเหงานะคะ ก็เป็นดาวแห่งความสวยงามบันเทิงศิลปะคนพฤษภจึงชอบสะสมสิ่งของที่มีค่าทางใจ เรียกว่าสะสมไปสะสมมาไอ้ที่มีค่าทางใจนะเต็มบ้าน ไอ้นั่นก็ไม่ทิ้ง ไอ้นี่ก็ไม่ทิ้ง ไอ้นั่นเสียแล้วเอาเก็บมาซ่อมใหม่ ไอ้นี่เก่าแล้วเอามาล้าง เอามาเช็ด เอามาขัดให้ดูดี หรือว่าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ใหม่ และด้วยความที่ชาวพฤษภนั้นเป็นลัคนาราศีธาตุดินนะเนาะ บางครั้งธาตุดินเนี่ย มันถึงมีคำพูดว่ากำปั้นทุบดินไง และนอกจากเป็นธาตุดินแล้วคุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีวัวกระทิงเป็นสัญลักษณ์อะ คิดดูว่าเวลาดื้อรั้นน่ะ หรือเวลาที่วัวกระทิงลืมตัว เห็นไหมคะ ที่มันมีมาทาดอร์เห็นไหม พุ่งเข้าชน คือตัดสินใจแล้ว คุณจะทำ ใครพูดยังไง ไม่เปลี่ยน แล้วเวลาที่พฤษภชอบอะไรอ่ะ คุณจะชอบเหมือนเดิม ชอบซ้ำๆ กินอะไรซ้ำๆ ไปที่แห่งเดิม เป็นคนมีสไตล์อย่างเนี้ยจนกว่าจะเบื่อ แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ และเพราะความเป็นธาตุดินอีกเหมือนกัน ชาวพฤษภในบางครั้งเลยคล้ายกับเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด จะพูดกับคนที่รู้จักรู้ใจกัน แต่ก็นับว่าพูดน้อยกว่าคนที่เรียกว่าพูดเก่งอยู่เหมือนกัน คือในวันที่พฤษภพูดเก่งอ่ะ ก็ยังพูดน้อยกว่าคนที่เขาพูดเก่งจริงๆ นึกออกไหมคะ แอดมินเปรียบเทียบแบบนี้ คือเป็นคนที่ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของคำพูด แล้วก็ ในเรื่องอื่นๆ จะค่อนข้างระมัดระวัง เป็นคนมั่นคง แล้วก็มีจังหวะ แล้วก็มีสเต็ปเป็นของตัวเอง ชอบทำอะไรไปตามแผนตัวเอง เอาอย่างนี้จะอธิบายยังไงให้เห็นชัดดี อย่างเช่น มีคนบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำให้เร็ว แต่คุณวางแผนไว้แล้ว step 1 2 3 4 ทั้งหมดมี 4 step จะทำให้เสร็จภายใน 1 เดือน และใน 1 เดือนนี้เมื่อส่งงานไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่มีคนมาเร่งคุณว่าควรจะส่งภายในวันที่ 20 นะ มันจะดูดี มันจะแบบว่า smooth จะเอามาแก้ไขได้ ไม่ คุณจะทำตามกำหนดกฎเกณฑ์ตามจังหวะตาม step ตามการวางแผนของตัวเองอยู่ดี จึงถึงบอกว่าในบางครั้งความเชื่อมั่นตัวเอง มันเลยกลาย ค่อม เขาเรียกว่าอะไรนะ คล่อมจังหวะกับคำว่าดื้อรั้นอยู่เหมือนกัน นะคะ แต่ถ้ามันไม่มีโทษแล้วมันมีประโยชน์ก็ทำไปเนาะ นอกจากนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยยังส่งเสริมให้ชาวพฤษภค่อนข้างที่จะเก็บเงินเก่ง บริหารเงินเป็น ใช้เงินทำงานได้ดี แล้วก็มองลู่ทางช่องทางการเงินเนี่ยเข้าใจง่ายในขณะที่ลัคนาราศีอื่นเข้าใจยาก แต่ให้สังเกตตัวเองเถอะว่าพฤษภเวลาดูตัวเลข เวลาดูบัญชี เวลาดูเรื่องหุ้น เวลาดูเรื่องทองอะไร คุณเข้าใจชัดเจนอะบริหารเป็นอะแถมดวงชะตาของคุณนั้นค่อนข้างโชคดีในเรื่องการบริหารทรัพย์สิน โชคดีเรื่องเงินทอง โชคดีเรื่องมรดก โชคดีจากโชคที่คนรอบข้างให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพฤษภส่วนใหญ่นะ มักจะเป็นเหมือนแบบว่าอะไรอะ เป็นเศรษฐีที่ดิน เป็นเศรษฐี ที่มีเงินสดเยอะ หรือว่าเป็นเศรษฐีทางด้านการลงทุน เป็นเศรษฐีทางด้านอสังหาริมทรัพย์ มักจะเป็นลัคนาราศีนี้ที่สุดท้ายและมีที่ดินเยอะมาก ชาวพฤษภนั้นมีอุปนิสัยอีกอย่างหนึ่งคือรักเพื่อนฝูง ไม่ค่อยหวาดระแวงแคลงใจใคร เวลาคบเขาแล้วก็จะให้นะคะ ให้จนกว่าจะเข็ดอะ แล้วจนกว่าจะเข็ดนี่ก็เรียกว่าแย่อะ เป็นแผลเปิดไปเยอะอะ บางทีเกิดเก็บเงินมาแทบตายอะ คุณให้คนพวกนี้เพียงเพื่อว่าเห็นรอยยิ้มเขา รู้สึกว่าเขารอดตายเพราะคุณ แต่จริงๆแล้วบางทีเขาไม่ได้ว่ารอดตายเพราะคุณ เขามาหลอกลวง <laughs> หลอกลวงเอาไป ดังนั้นไอ้เรื่องมองโลกในแง่ดีเนี่ย ชาวพฤษภก็ต้องเริ่มพิจารณาคนรอบข้างที่เข้ามาหา แล้วก็ทำตัวให้มีจิตใจที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงตามภาษาคนธาตุดิน ส่งเสริมความเป็นคนธาตุดิน ในเรื่องของความมั่นคงกับคนรอบตัวให้มาก พฤษภเนี่ยอีกคุณสมบัติที่ดี คุณสมบัติหนึ่งก็คือคุณเป็นนักเผชิญเหตุ เพราะอะไรคะ เพราะว่าที่แอดมินบอกเมื่อกี้นี่ไงว่าพฤษภเป็นคนที่วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างมาดี คุณจะไม่ต่อสู้แบบมวยวัด คุณมีกึ๋นในเรื่องรอบตัวต่างๆ มีวิธีการแก้ปัญหาในแบบของคุณ และวิธีการที่คุณทำนั้น คนรอบตัวอาจจะเฮ้ยเซอร์ไพรส์ประหลาดใจในสิ่งที่คุณทำก็ได้ คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจังเป็นนักปฏิบัตินะคะ และคุณไม่ใช่เป็นแค่นักวางแผนอย่างเดียว คุณทำได้ด้วย เรียกว่าชาวพฤษภนั้นถ้าเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นฝ่ายปกครอง เป็นคนวางแผน คุณจะสั่งคนได้ใช้คนเป็นและทำเองเป็นได้อีกด้วย แต่บางครั้งชาวพฤษภก็ขี้เกียจอยู่เหมือนกันนะ บางทีก็อยากอยู่นิ่งๆ ด้วยพลังของดาวศุกร์ที่เป็นธาตุน้ำไง คุณก็อยากปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ เย็นๆ เฉื่อยชาในบางครั้งช่วงเวลาที่แบบว่าเหนื่อยล้ากับเรื่องรอบตัวและชาวพฤษภอาจจะอยากนอนนิ่งๆบ้าง เป็นบางครั้งเป็นบางเวลา ถึงตอนนั้นคุณก็ต้องไปหาแรงบันดาลใจอะไรมาเสริม สักพักคุณก็จะกลับมาเป็นคนเดิม หลุดออกจากโลกแห่งความสงบสบายใจนะคะ ตรงนั้นออกมา แล้วก็ต่อสู้กับชีวิต ตามลัคนาราศีที่ วางแผนเหมือนกับบอกไว้แล้วว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้ ชาวพฤษภส่วนใหญ่นั้นสุภาพ พูดเพราะช่างยิ้ม เจ้าเสน่ห์กุ้มกลิ่ม ตามภาษาคนมีดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีด้วย มีเมตตากรุณา พฤษภบางคนเนี่ยอาจจะพูดว่าไม่ชอบหมาไม่ชอบแมวอย่าเอามา แต่จริงๆแล้วเคยเห็นไหมคะที่เอามาแล้วคนที่สั่งห้ามนั่นแหละรักมากกว่า เขาจึงมีลักษณะเหมือนเทพบุตรและเทพธิดา หรือว่าเทพีเสรีภาพมาเกิดในลัคนาราศีนี้ก็เป็นไปได้ สิ่งต้องห้ามสำหรับการคบกับคนพฤษภคืออะไรที่ไม่อยากให้มีการไปพูดต่อ ไปบอกต่อ อย่าบอกเขาค่ะ เพราะเขาเป็นคนเก็บความลับไม่เป็น ก็ถ้าคิดจะคบกับหนุ่มลัคนาราศีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณสาวๆนั้นเนี่ยอย่าเหลียวไปมองคนอื่น รักเขาคนเดียว เวลาไปเที่ยวกัน ก็เลือกไปเที่ยวตามที่ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าชาวพฤษภนั้นเป็นธาตุดิน ต้นไม้ใบหญ้าป่าภูเขาเป็นสิ่งที่เขาชอบ คือถ้าบอกว่าเป็นพฤษภที่ไม่ชอบเลยก็ตอนวัยรุ่นชอบตอนวัยรุ่นไม่ชอบตอนวัยทำงานเนี่ยชอบ คือเขาหนีไม่พ้นต้นไม้หญ้าป่าภูเขาบ้านสวนและเรือนในที่ธรรมชาติอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นธาตุดิน ที่สำคัญอย่าทำให้ชาวพฤษภโมโห ด้วยสัญลักษณ์รูปวัวกระทิงคุณรู้ใช่ไหมคะว่าคุณไม่ควรจะเป็นมาทาดอร์ถ้าคุณไม่เก่งจริง คุณควรจะรู้จักวิธีการที่จะพูดผ่อนหนักผ่อนเบากับชาวพฤษภ อย่าแย่ อย่าลองเชิง อย่าลองใจ ขอให้ตรงไปตรงมากับเขา แล้วคุณจะพบว่าชาวพฤษภเป็นคนรักที่ดีที่น่าอิจฉาที่คุณมีเขาไว้ในชีวิตอย่างแน่นอนไม่ผันแปรเลย ส่วนสาวๆชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นบุคลิกลักษณะผึ่งผาย ไม่มีทางที่คุณจะไปเจอพฤษภหลังโก่งหลังงอ เขาจะมีลักษณะบุคลิกที่ดีอกผายไหล่ผึ่ง มั่นอกมั่นใจและพอใจในความเป็นตัวของตัวเอง ร่าเริงสดใส ต่อให้เธออ้วนขึ้น ต่อให้เธออวบขึ้น หรือว่าเธอผอมลงจนคนบอกว่าเหมือนไม้เสียบลูกชิ้น เธอก็ยังมั่นคง มั่นใจในตัวเอง และส่วนมากชาวพฤษภเนี่ยให้ไปดูนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะมีคิ้วที่สวย คิ้วที่คม คิ้วที่หนา คน สาวๆชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ไม่ชอบรักเผื่อเลือกด้วยเธอไม่มีเวลา เธอต้องไปทำงานไปต้องหาเงินต้องเก็บเงินต้องบริหารเงิน ถ้าชาวพฤษภสาวๆพฤษภรักใครเธอจะปักใจแล้วก็ไม่เล่นเกม รักแบบจริงๆจังๆเลยอะเนื่องจากเธอรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาจะมาเล่นเกมอะ ชาวสาวชาวพฤษภเนี่ยชอบทำงานชอบเก็บเงินอย่างที่แอดมินบอกเธอเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณนะคะเพราะว่าเธอชอบฟังเรื่องราวต่างๆแล้วเธอก็ชอบปลอบโยนและให้กำลังใจคนเสมอๆสาวพฤษภเนี่ยไม่ชอบคนเจ้าชู้เพราะตัวเองไม่เป็นไงคนที่คบกับเธอจึงต้องมั่นคงหนักแน่นถ้าไปเที่ยวก็ทำนองเดียวกับหนุ่มพฤษภนั่นแหละค่ะพาเธอไปในที่ที่ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกภูเขาทะเลชอบอ่านหนังสือชอบบรรยากาศพักผ่อนสบายๆชิลๆสงบสงบใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนชาร์จแบตแล้วก็กลับมาสู่วันทำงาน สาวพฤษภบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวให้เขาได้ฟูมฟักดูแลอย่างเงี้ยนะคะก็คบกับสาวพฤษภ ทุ่มใจทุ่มเทให้เธอเต็มที่ใจเย็นทนฟังเหตุผลของเธอ แล้วคุณจะอยู่กับเธออย่างมีความสุขตลอดไป แต่ว่าถ้าเกิดผิดพลาดไปครั้งหนึ่งสาวพฤษภเขาจำนะคะแล้วเขาจะเต็มไปด้วยคำถามการอยู่ด้วยกันมันจะกระท่อนกระแท่นเพราะฉะนั้นอย่าทำให้เธอระแวงอย่าทำเรื่องผิดๆให้เธอจับได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้สาวพฤษภโกรธดีกว่าค่ะ ถ้าให้แอดมินบอกอะไรถึงชาวพฤษภก็คงต้องบอกว่าหาเวลาพักผ่อนบ้างงานนั้นน่ะเมื่อคุณเจ็บป่วยก็จะที่ทำงานเขาหาคนมาแทนคุณได้ทันทีเลยแต่คนที่บ้านคนรอบตัวพ่อแม่คนรักนี่เขาหาอะไรมาใส่ให้คุณไม่ได้ดังนั้นอย่าบ้างานจนลืมเรื่องสำคัญคนสำคัญในชีวิตคุณ 2 เงินน่ะใครก็มีความสุขทั้งนั้นที่มีมันแต่ถ้าคุณจะประหยัดและเก็บจนชีวิตคนรู้สึกอัตคัด ก็ถอนเงินออกมาใช้ซื้อความสุขบ้างเถอะค่ะ 3. ลดทิฐิมานะหรือความต้องการเอาชนะลงบ้าง ใช้การถกพูดคุยกันให้มากกว่าการเถียงเพื่อเอาชนะ ใช้ธาตุในกายแบบธาตุดินและธาตุน้ำในลัคนาให้เกิดประโยชน์เท่านี้ชีวิตของชาวลัคนาพฤษภก็จะมีความสุขได้ง่ายๆโดยไม่ต้องร้อนรนรุนแรงเป็นวัวกระทิงตามลัคนาราศีอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนข้อสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้คิดก็คือเรื่องความรักถ้ามันจะต้องจบไม่ต้องไปยื้อ ชาวพฤษภมักจะกลัวการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณจะนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเพิ่มขึ้นถ้าวันใดวันหนึ่งมีความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงขอให้จบอย่างองอาจฉลาดและกล้าหาญเปิดโอกาสให้ดาวพระศุกร์ในตัวคุณทำงานให้ดาวพระศุกร์ซึ่งมีเสน่ห์ในหนุ่มพฤษภและสาวพฤษภ เขาเปล่งประกายออกมาไม่นานคุณจะได้พบคนดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะชาวพฤษภฟัง คลิปนี้จบอย่าลืมไปฟังพฤษภในเดือนพฤษภาคม หรือพฤษภสรุปทั้งปี หรือลัคนาราศีอื่นๆ ที่เป็นอ่านคนผ่านดาวอ่านเขาจากลัคนาราศีนะคะ ฟังแล้วแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้แอดมินก็จะขอบพระคุณมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ